อย่างอันนี้ คืออะไรฮะ นี่คือห้องแบบผมบอกว่าคนรุ่นใหม่นี่ชอบมาก ห้องสไตล์นี้
ครับ ครับ อันนี้เป็นสินค้ารุ่นใหม่ คอลเลคชันรุ่นใหม่เลยเขาเรียกว่าสไตล์สแกนดิเนเวียน
อืม
ซึ่งปกติสแกนดิเนเวียนเองเนี่ยในเมืองไทยก็ยังไม่มีคนทำกันมากนะฮะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามา
โอ้คุณผู้ชมดูนะ <laughs> เออ
ทาง Index Living Mall เองเนี่ยแบรนด์ Winner เองก็จะ launch ชุด Wacker เนี่ยขึ้นมา
อืม
ซึ่งปกติถ้า โดยทั่วไปเนี่ยคนเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ถ้าชอบสไตล์นี้จริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เงินเป็นแสน แต่เราก็ทำสินค้าที่ให้ทุกคนซื้อได้
อืม ครับ
ชุดนี้ก็คือราคาเรียกว่าหลักหมื่นหมื่นกว่าบาท ราคาไม่แพง
นี่ในนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นตู้วางทีวี เตียงนอนชุดห้องนอนทั้งหมดนี้
เป็นชุดห้องนอนนะฮะครับ ชุดห้องนอน
หลัก ไม่ถึงแสน
ใช่ครับ
หลักประมาณหมื่นอย่างคุณผู้ชมดูกันง่ายๆนะฮะอย่างเช่นที่วาง
ครับ ตู้ทีวีใบนี้ครับ
ทีวีนี่ฮะ อันนี้ก็ Joyce Price 4,900 นะครับ
ครับ
นี่คือสไตล์ของเขา
ครับ ตัวนี้ก็ 6,900 นะครับ
6,900 อือ
ครับ
ฮึ อย่างเตียง
ตัวเตียงตัวนี้ก็อยู่ที่ 8,900 นะครับ
โอ้เตียง 8,900 เองเหรอ
ครับ เตียงขนาดใหญ่เลยครับ
อืม
6 ฟุตเลยครับ
ครับ โอ้โห
ซึ่งเราทำสินค้าอย่างนี้เราก็มองว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้
อืมก็สามารถตอนนี้วัยรุ่นกำลังฮิตกำลังอินเทรนด์เพราะฉะนั้นนี่ตัวนี้มานี่ก็ในระดับแค่หมื่นหมื่นกว่าไม่ถึงหลักแสน50,000นี่ยังไม่ถึงเลยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
นะครับ นิยม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ไม่ถึง
นี่ <laughs> เออ
ทั้งห้องยังไม่ถึงเลยครับ
เออ
ยังไม่ถึงเลยครับ
นะก็ต้องดูนะฮะนี่คือในส่วนของ
ครับ ส่วนหนึ่งครับ
สไตล์สแกนดิเนเวียนนี่คือของ
สแกนดิเนเวียน
Winner
ใช่ครับ
นี่คือแบรนด์ของวินเนอร์
ใช่ครับ
นะครับเห็นบอกว่ามีอีกห้องหนึ่งที่จะนำเสนอ
ครับ ครับ ครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ อย่างชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงทั้งห้อง
อืม
นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้พาย ซึ่งเรานำเข้าไม้พายมาจากประเทศบราซิล
อืม
แล้วมาผลิตที่เมืองไทยนะครับ
ไม้
ราคาก็ไม่แพง
ไม้จริงนี่ก็แพงสิเพราะว่าเป็นไม้จริงไม้จริงนี่เราดูตรงไหนฮะดูตรงตรา
ไม่แพงครับ ก็ดูตาไม้นะครับในลูกลิ้นชักเองเราก็ดูได้นะครับ
ตราไม้
ทุกอย่างผลิตจากไม้จริงทั้งหมด 100% หมดเลยนะครับ
ครับ ไม้จริงนี่เขาบอกว่าน้ำท่วมนี่ไม่ค่อยกลัวนะถ้าเป็นไม้จริง
ไม้จริงทนน้ำครับ
ทนน้ำใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็แสไม้จริงก็ค่อนข้างดี
แพงสิถ้าอย่างนี้พวกนี้นะฮะ
ไม่แพงครับ เพราะว่าของเราเราต้องการขายให้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าของได้
ครับ
ทั้งชุดก็ไม่เกิน 30,000 ทั้งชุด
ทั้งชุดไม่เกิน30,000ก็ดูราคาติดไว้ฮะ29,990นะครับก็ได้ทั้งเตียงนอนนะครับตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะทำงาน
ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นไม้จริงที่ เอามาไว้
ครับ
ลดไปต่อราคาเขามาได้ไงนะไม้พายเลยฮะ
<laughs> ก็เราผลิตค่อนข้าง lot size ใหญ่ครับ ก็ทำให้ราคาได้ดีครับ
ครับผมเอาละนี่ก็คืออีกหนึ่งห้องนะฮะ29,990ถูกมากๆนะครับ
ครับ ถูกครับ สีแบบนี้ก็มีสีแบบมันๆก็มีอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยก็มี
เออสไตล์อย่างเงี้ยผมว่าเออมันก็ แต่สีเงี้ยสวยกว่าสีขาวเหมาะกับผู้หญิงนะ
สังเกตไหมว่าดีไซน์ของ Index กับ Winner จะแตกต่างกัน อันนี้จะดึงลงมานิดหนึ่ง
อ่า ใช่ถึงนี่สไตล์ผมเลยสไตล์ผมแบบว่าเออ
อ่า
ชอบแบบว่าเนี่ยแหละ ยกเซตนี้ไปตั้งที่บ้านได้เลยอ่ะ
นี่ไงที่ผมบอกว่า หลักหมื่นเนี่ยมันหลักหมื่นจริงๆนะฮะหลักหมื่นอย่างนั้นเลย
เออมันหลักหมื่นจริงๆอ่ะ
อ่า
ว่านี่เป็นแบบว่า
อันนี้โครงตู้ฮะ
โครงตู้
โครงตู้เดี๋ยวจะทำให้
โครงตู้นี่แพง
ก็ไม่แพงครับ
20,000ถึงว่า
ไม่ถึง คุณเขา
ถูกเขาอีกถูก ว้าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้อง
ชุด ครับเป็นชุดใหม่อีกหนึ่งห้องครับ
ครับนี่คือชุดอะไรฮะนี่สไตล์นี้เขาเรียกสไตล์อะไรครับ
ชุดนี้เรียกว่าชุด ลาโบเต้นะครับลาโบเต้ก็เป็นสไตล์ country cottage
Country Cottage
ใช่ครับ
ออกจะหวานหวานเลยนะ
หวานๆครับหวานๆ
อืม อืม
ครับ
นี่ก็คือสามารถที่จะ ดูได้นะครับ Country Cottage เนี่ย ราคาห้องนี้เนี่ย เท่าไหร่ฮะ
ก็หลักหมื่นเหมือนกันครับ
หลักหมื่นเหมือนกัน
ไม่แพง ครับ
ไม่แพง
ครับ
อย่างหัวเตียงนี่1,700 1,790นะครับดูไม้เออ
ครับ
นะครับนี่ก็8,000
ครับ
นะครับสำหรับตัวของเตียงนะครับก็จะคล้ายๆกับสแกนดิเนเวียน
ครับ ใช่
คือในส่วนของราคาซึ่งถ้าเกิดว่าคนจะ
ทุก คนส่วนใหญ่ซื้อได้หมดครับเป็นเจ้าของได้หมดเลย
คนจะไปแต่งนี่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่เขาขายกันปกตินี่หลักเท่าไหร่ฮะ
ครับ โอ้ละเป็นแสนครับ
เป็นแสนเหมือนกันนะอย่างนี้
ถ้าดีไซน์นี้เป็นแสนทีนี้เราก็มองว่าทำยังไงให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าชอบสไตล์แบบนี้ดีไซน์แบบนี้
อืม
ทำให้เขาเป็นเจ้าของได้เพราะงั้นเราก็
ครับ
คุยกับทางดีไซเนอร์เราว่าสไตล์แบบนี้เทรนด์มันกำลังมากระแสมันกำลังมาแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาซื้อไม่ได้ทำยังไงให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้
อืม อืม อืม
เราก็เลยออกแบบดีไซน์สไตล์แบบนี้ขึ้นมา
ครับผม
ครับ
วินเนอร์ลดราคาขนาดนี้ถามจริงๆเหอะ margin นี่ไม่เอากันเลยเหรือไงฮะ
น้อยมากครับเหลือน้อยมาก
อืม
เหลือน้อยมากแต่เรามองว่าตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ได้เป็นเจ้าของ
อืม
นะครับ
ก็เลยมีสไตล์นี้ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาเลือกดูได้นะฮะที่นี่เราก็อยู่ที่
ครับ ครับ สาขาราชพฤกษ์ครับ
สาขาราชพฤกษ์
ครับ
Index Living Mall นะครับสาขาราชพฤกษ์นะครับก็มากันได้นะครับแต่อีกหนึ่งอันที่
ครับ ครับ
Index รู้สึกว่าหลังๆนี่จะรุกหนักเหลือเกินนะครับนั่นก็คือเรื่องของการบริการ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์นะฮะว่า
อืม
นอกจากความหลากหลายของตัวสินค้า
อืม
นะครับคุณภาพสินค้าที่ดี
อืม
นะครับบริการเป็นอีกส่วนหนึ่ง คือเราเริ่มเลือก
อืมเป็นเพราะว่าเราเห็นว่าเอ๊ะอีเกียนี่เขาไม่มีบริการคือถ้าเกิดว่าจะไปก็ไปต่อสินค้าเองหรือว่าถ้าจะให้บริการราคาก็จะเพิ่มขึ้นเราจับจุดนี้มาแทงเขาหรือเปล่าเออ
มันเป็นส่วนหนึ่งคือถ้ามองในอดีตเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เรายังไม่นึกถึงอีเกียคือพฤติกรรมผู้บริโภคคนไทยก็ต้องการบริการอยู่แล้ว
ครับ อืม
คือผู้บริโภคต้องการจัดส่งนะบริการพื้นฐานคือจัดส่งติดตั้งเนี่ยเป็นความต้องการของคนไทยอยู่แล้ว
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าอีเกียเข้ามาปุ๊บเราเพิ่งมาเริ่มทำ
อืม
เราทำตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดบริษัทที่เราขายสินค้า
อ๋อ ครับ
เพราะงั้นบริการพื้นฐานเนี่ยคือจัดส่งประกอบติดตั้งเราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วเราก็เรียกว่าคุณภาพการติดตั้งก็คือด้วยช่างค่อนข้างมีประสบการณ์มืออาชีพ
อืม อืม
นอกจากนั้นก็คือบริการต่อๆมาเนี่ยก็คือเรามองว่าเป็น solution มากกว่าเพราะว่า เมื่อลูกค้าซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย ลูกค้าจะเนรมิตห้องของตัวเองบ้านตัวเองให้สวยให้ดูดีเนี่ยจะทำยังไงก็มองว่าเราก็ต้องมีในแง่ของ
อืม อืม
ดีไซเนอร์ช่วยออกแบบช่วยจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้ลงตัวให้ fit in พอดีแล้วก็ตรงสไตล์ความต้องการ แล้วก็
อืม
ต่อมาเราก็พัฒนาต่ออีกก็คือเป็นรายแรกเหมือนกันที่ทำเรื่องของ Home Personal Stylist ก็คือมี Stylist คอยแนะนำ
ครับ
คือเมื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้คือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปคือ ลูกค้าต้องการ สไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนเป็น individual
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นเพราะงั้นคือการเลือกสินค้าตกแต่งให้ match กับเฟอร์นิเจอร์เนี่ย บางทีลูกค้ายังไม่มีความมั่นใจหรือไม่มีความรู้
อืม
Home Personal Stylist เราก็จะแนะนำได้ว่าคุณควรเลือกโคมไฟสีอะไร
อืม
match กับชุดห้องนอนคุณสีอะไรคุณจะเลือกพรมแบบไหนผ้าม่านแบบไหนวอลเปเปอร์แบบไหน
อืม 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 อืม
ก็คือเราก็มี personal stylist ขึ้นมา
อืม
ถ้าโดยรวมแล้วเราก็มองว่ามันเป็น total living solution ตรงนี้
อืม ซึ่งถ้าเราเห็นนะครับเราก็จะเห็นตามโฆษณาต่างๆใช่ไหมที่เราประกาศไปนะครับว่าเออเราก็มีดีไซเนอร์ส่วนตัวให้กับคุณในการดูห้องในการจัดตกแต่งห้อง
ใช่ใช่ครับ ครับ
มัณฑนากรก็มีซึ่งตรงนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
บริการฟรีครับ
อือฮึ
บริการฟรี
ต้นทุนสูงไหมฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าบริการฟรีเมื่อเทียบกับเขา
ก็พอสมควรแต่เราก็มองว่ามันเป็น service เป็นสิ่งที่คนลูกค้าควรจะได้
อือฮึ
ครับ
คนไทยนี่ถ้าพูดถึงตลาดเฟอร์นิเจอร์นี่ระหว่างการ ประกอบด้วยตัวเองกับการต้องการ service มองว่ามัน
ณวันนี้ผมว่าลูกค้ายังต้องการ
เป็นยังไง
service
อืม
เพราะลูกค้าเองเนี่ยคนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังอยากได้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
ครับ
ไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อน
อืม
ไปสอนการบ้านลูกหรือมีเวลาไปช้อปปิ้งแทนที่จะมานั่งประกอบสินค้าเอง
อืม อืม อืมอืม
แล้ววันนี้เองผมเชื่อว่าในแง่ของ ค่าแรงในเมืองไทยก็ยังพอไหว ที่จะ service ตรงนี้ให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังเดินหน้าตรงนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นคนเริ่มมองว่าอันนี้กลายเป็นจุดเด่นที่เขาเห็นได้เพิ่มเติมเพราะว่าเขาเห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีข้อเปรียบเทียบอยู่
ใช่ครับ ครับ
ครับอีกกลยุทธ์หนึ่งของเรานั่นก็คือกลยุทธ์การขยายกระจาย สาขา
ครับ
ขยายสาขาเพิ่มขึ้นณวันนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นี่คือสาขาราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ครับ
เป็นสาขาที่เท่าไหร่ครับ18
18 18ครับ
โอ้ขยายมาพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
กลยุทธ์นี้เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
คือตัวเราเองเนี่ยเราก็มองว่าเราพยายามเอาร้านเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้กับลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
เราก็มองในเรื่องของ catchment นะครับ เรียกว่า แต่ละพื้นที่เนี่ยคือร้านเราเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยใกล้กันเพียงใด
อืม
คือบางพื้นที่เนี่ยที่มีที่อยู่อาศัยค่อนข้างเยอะ ลูกค้าก็คงไม่สะดวกนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย การซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือซื้อของทั่วไปเนี่ยลูกค้าอาศัยความสะดวก ถ้ามีร้านอยู่ใกล้บ้านก็คือทำเลอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อจะไปใกล้บ้านเพราะมันต้องเสียค่าขนส่ง
ใช่ใช่ครับ
อืมฮึครับ
คือเราเองก็เลยมองว่าการขยายสาขาให้ใกล้กับผู้บริโภคมากที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อืม
ก็เลยมองว่าอย่างกรุงเทพเราเองเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกรุงเทพทางเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
อืม
เพราะงั้นคือ เขตพื้นที่ไหนที่ยังไม่มี store เราก็พยายามเปิด เพื่อให้ลูกค้าสะดวกที่สุดตรงนี้ในการเข้ามาใช้บริการที่ร้านของเรา
อือฮึวันนี้18สาขาแล้วเราตั้งเป้าการเปิด สาขาไว้เพิ่มเติมมากน้อยยังไงครับ
ก็ภายใน 5 ปีก็ต้องเปิดให้ได้ประมาณ25 สาขาครับ
ภายใน5ปีจากนี้เปิดให้วันนี้18ก็ให้ถึง25
ครับ ครับ
สาขาเอ๊ะการเร่งเปิดสาขาตรงนี้เนี่ยมันจะ ช่วยในด้านของการที่ทำให้ เหมือนกับกลยุทธ์ป่าล้อม ไม่ให้ <laughs> ป่าล้อมเพื่อป้องกันคู่แข่งด้วยหรือเปล่า
มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เรามองว่าจริงๆผู้บริโภคมีความต้องการเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งอยู่แล้ว
อืม
จะป่าล้อมเมืองหรือไม่นั่นคืออีกประเด็นหนึ่งแต่จริงๆคือ เวลาเราไปเปิดแต่ละที่เนี่ยเราก็จะดูว่าลูกค้าเรามาจากไหน
อืม
บางทีลูกค้าต้องใช้ระยะเวลาเดินทางมากถ้าเราไปมีสาขาอยู่นั่นเนี่ยลูกค้าจะสะดวกมากขึ้นและยอดขายก็น่าจะดีขึ้น
อืม อืม อืม
พอเราเช็คจากสถิติการขายต่างๆปุ๊บเราก็มองว่าบางพื้นที่เนี่ยที่เราไปเปิดแล้วเนี่ยควรจะไปเพิ่มสาขาในบริเวณย่านใกล้นั้นมากขึ้นเราก็จะไปเปิดเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ครับผมถ้าโดยสรุปโดยภาพรวมแล้ว การที่เข้ามาของอีเกีย จะส่งผลดีกับเรา
ส่งผลดี
เพิ่มขึ้นและตลาดเฟอร์นิเจอร์จากนี้ไปจะเห็นภาพการบูมที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้เยอะ
ส่งผลดี เยอะมากเยอะมากๆครับ
อืมฮึอืมฮึถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะ
ครับ
กลยุทธ์ของเราก็ถือว่าวาง segment ป้องกันไว้เป็นอย่างดีจะไม่มีการรั่วไหลที่จะโดนแย่งแชร์ เออ
จริงๆคือ ตลาดในอนาคตเนี่ยการแข่งขันเข้มข้นขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ละค่ายของร้านเฟอร์นิเจอร์ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องมีการปรับตัว
ครับ
เพราะงั้นทุกค่ายเนี่ยต้องวาง positioning ของตัวเองค่อนข้างชัด
อืม
ว่าตัวเองอยู่ที่ตรงไหน
อืม
ลูกค้าของตัวเองตลาดตัวเองอยู่ที่ตรงไหน
อืม
Index Living Mall ก็คือค่ายหนึ่งแหละที่วางตัวเองให้ชัดว่า
อืม
ลูกค้าเราคือใครนะครับอีเกียผมว่าเขาก็ชัดว่าลูกค้าเขาคือใคร
อืม อืม
เพราะงั้น ลูกค้าของไอเกียก็จะเดินที่ไอเกียลูกค้าของ
อืม
Index ก็จะเดินที่ Index แต่ก็จะมีลูกค้าส่วนหนึ่งที่เป็นลูกค้าร่วมกันตรงนี้เพราะงั้นผมว่า
อืม อืม
ต่างคนก็ต่างอยู่ได้ตลาดก็จะโตขึ้น
คือเรามองว่าคนละ segment
คนละ segment กัน
เพียงแต่ว่าในการโหมเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นี่คือภาพรวม
ภาพรวม
มันจะดีขึ้น
ดีขึ้นแน่นอน
การโปรโมชั่นต่างๆราคาของเฟอร์นิเจอร์จำเป็นที่จะต้องลดลงไหมฮะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันหรือว่าไม่ให้เกิดความแตกต่างจนเกินไปสำหรับ เรากับอีเกีย
คือโดยทั่วไปนโยบายพวกส่งเสริมการขาย
อืม
ลดแลกแจกแถมเนี่ยโดยทั่วไปมันก็มีกันอยู่แล้วเพราะว่าพฤติกรรมคนไทยชอบลักษณะคือโปรโมชั่น
อ่า ครับ
แต่จริงๆโดยกลยุทธ์ทางด้านราคาของ Index Living Mall แล้วเนี่ย Index เดินนโยบายคือเขาเรียกว่า Joy Price เพราะงั้นเวลาลูกค้าเข้ามาที่
อืม
Index Living Mall เนี่ยจะแตกต่างที่อื่นที่อื่นอาจจะตั้งราคาไว้สูงๆแล้วก็ลดลงมาแต่ที่
อืม
Index Living Mall เนี่ยลูกค้าสามารถมาช้อปปิ้งได้ทุกวันก็เป็นราคาที่เรียกว่าราคาที่ไม่ต้องรอลดที่คุณซื้อได้ทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราเองก็คือที่บอกว่าเราเองเป็นผู้ผลิตเพราะงั้นคือเราสามารถกำหนดราคาได้ด้วยตัวเราเองตรงนี้
อืม อืม อืมอืม
ไม่ต้องรอซัพพลายเออร์ไม่ต้องรอคู่ค้า
อืม
ว่าช่วงนี้ลดต้องลด เพราะงั้นเรากำหนดราคาได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้วตรงนี้ครับ
ครับผม อืมอืม แล้วโปรโมชั่นเราจะไปในทิศทางไหน
โปรโมชั่น
อย่าง 0%อย่างเงี้ยฮะให้คนซื้อง่ายขึ้นหรือว่ายังไง
นโยบายพวก mechanic เรื่องโปรโมชั่นพวกนี้เราจะดูเป็นช่วงๆ
ครับ อืม
อย่างในช่วงนี้เรามองว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วม
อืม
นะครับผู้บริโภคเองค่อนข้างเดือดร้อนบริษัทเองก็มีการช่วยเหลือในหลายๆเฟสที่ผ่านมาจบไปแล้วทีนี้ก็คือเราก็มองว่าช่วงนี้ที่เหมาะที่สุดเนี่ยคือผู้บริโภคเริ่มที่จะเรียกว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เก่าที่เสียหายไป
ครับ
งั้นทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยแบ่งเบาภาระมากที่สุดเราก็เลยเรียกว่าทำแคมเปญตัวของ
อืม
0% ขึ้นมาเป็นระยะเวลาประมาณ3เดือนถือว่า
อืม อืม
ไม่เคยทำเลยยาวขนาดนี้ก็คือกินไป3เดือนเลยว่าวันนี้คุณสามารถซื้อวันนี้แต่ก็คุณทยอยส่งก็ได้ตรงนี้ก็คือ
ครับ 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 อืม อืม
ในระยะเวลา3เดือนตรงนี้คือเราก็ร่วมกับสถาบันการเงินก็คือว่ามาช่วยกันคือแบ่งเบาภาระตรงนี้แล้วก็ให้ผ่อนสูงถึง10เดือนตรงนี้
อ๋อ อืมคือจะดูเป็นเหตุการณ์ไปโปรโมชั่นคือเนื่องจากว่าโปรโมชั่นเรื่องราคาเราคงจะไม่ได้ไปแข่งขันอะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าราคาเราก็มี
เป็นเหตุการณ์
segment ที่มันถูกอยู่แล้วมี segment ที่ดูดีอยู่แล้ว
คือส่วนหนึ่งผมอยากอธิบายอย่างนี้ว่า เฟอร์นิเจอร์ก็เฟอร์นิเจอร์เราเนี่ยกับเฟอร์นิเจอร์ที่อื่นๆเนี่ยจริงๆมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
รุ่นไม่เหมือนกันหน้าตาไม่เหมือนกันราคาไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่ว่ามันเป็นสินค้าประเภทเหมือนอุตสาหกรรมอื่น
อืม
ว่ามันของตัวเดียวกันที่นี่ลดผมก็จะไปที่นี่ที่นี่ไม่ลดก็จะไม่มาแต่จริงๆสินค้ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม อืม อ๋อ อืมอืม
แต่ว่ามันเลี่ยง
ไม่ใช่ปลากระป๋องปลากระป๋องนี่
มันไม่ใช่ปลากระป๋อง
นี่ลดนี่ลดอันนี้ไม่ลดก็ไปที่ซื้อปลากระป๋องนั่นมากกว่า
ใช่ ใช่อันนี้คือเราขายเรื่องดีไซน์นะครับ
ครับ
เพราะงั้นคือมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน100%อยู่แล้ว มันแตกต่างกันอยู่แล้วตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆ เรื่องลดราคาจริงๆเราก็มองว่าจริงๆ คือมันไม่ใช่เป็นเหตุผลสำคัญสำหรับการขายเฟอร์นิเจอร์
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราก็มองว่าการตั้งราคาที่เหมาะสม ราคาที่ลูกค้าจับต้องได้
ครับ
ราคาที่ลูกค้าส่วนใหญ่สามารถซื้อได้ อันนั้นคือเป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ทางด้านราคามากกว่า
อืม ครับผม
นะครับ
พูดถึงเรื่องของดีไซน์นะครับเทรนด์ปีนี้มองว่าเทรนด์ของเฟอร์นิเจอร์มันจะไปในรูปแบบไหนอย่างไรฮะ
เทรนด์ตอนนี้ถ้าดูกระแสแล้วเนี่ยคือ จริงๆต้องย้อนกลับไปที่ว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
ตัว high rise เนี่ยมาแรงกว่า low rise คือก่อนหน้านี้คือตลาดคอนโดมิเนียมมาแรงอยู่แล้ว
อืม คอนโดมิเนียม ครับ
พอเหตุการณ์หลังน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันยิ่งแรงยิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คอนโดตลาดคอนโดเนี่ยมีตัวเลขกว่า 50% ก็คือกินไปครึ่งหนึ่งถือว่าตลาดใหญ่
คือตอน อืม อืม อืม
เพราะงั้นคือโดยส่วนใหญ่แล้วของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่คอนโดตรงนี้นะครับ การตกแต่งบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเน้นสไตล์ที่เรียกว่า mix and match ตรงนี้อยู่ก็คือต้องการสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองตอบโจทย์ตัวเองไม่ซ้ำใคร
อืม อืม คือยกมาเซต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 อย่างนี้ประชาชนอาจจะไม่ค่อยชอบเออ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เออผู้บริโภคอาจจะไม่ชอบ
ขอได้เลือกขอได้ใส่ไอเดีย ขอได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไป
อืมอืม
ตรงนี้
อ๋อก็มาปรึกษามัณฑนากรของพี่เนี่ยแหละ <laughs> ก็เลยเนี่ย เออ
ก็มาที่นี่ที่เดียวก็จะจบทุกอย่างว่าคุณชอบสไตล์แบบไหน
อ่าฮะ แต่เออ
แล้วเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ก็แบ่งเป็นสไตล์ค่อนข้างชัด
แต่ในสไตล์ของเฟอร์นิเจอร์นี่ functional หรือ multifunctional ตรงนี้มันยังต้องใช้อยู่หรือเปล่า
ยังใช้อยู่ครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นตลาดคอนโดมิเนียม
อืม อืม
ถ้า space พื้นที่เล็กๆ สมมติพื้นที่หนึ่งห้องนอนสัก
อืม
30 35 ตารางเมตรงั้นทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มันตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานมากที่สุดตรงนี้คือฟังก์ชันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืมแต่คนเขาจะดูเรื่องของ mix and match ก่อนแล้วก็มาดูเรื่องของฟังก์ชันว่าเอ๊ะมันสามารถที่จะทำยังไง
ใช่ ใช่ step แรกต้องเลือกสไตล์ก่อนว่าชอบสไตล์ไหน
ดีไซน์ก่อน อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็คือเลือกสินค้าให้ตรงสไตล์ เลือกของตกแต่งให้ตรงสไตล์เข้าไป
อืม ครับ
โดยสินค้าแต่ละตัวมันจะมีฟังก์ชันในตัวมันเองอยู่แล้วตรงนี้ครับ
อืม พี่น้องนักลงทุนครับ จากการพูดคุยกับคุณขวัญชัยดูเหมือนว่าการเข้ามาของอีเกียจะเป็นเรื่องดีที่ส่งผลให้ตลาดเฟอร์นิเจอร์บูมขึ้นมามาก และการเดินเกม brand winner เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านราคาถูกของ Index ก็เห็นภาพได้ชัดเจนว่า Index มองเห็นความสำคัญของตลาดล่าง และพร้อมที่จะโหนกระแสอีเกียบุกตลาดนี้ด้วยเช่นกัน เอาละครับ คราวนี้เรามาติดตามชมมุมมองของผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์รายย่อยไทยกันบ้างครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรท่ามกลางสมรภูมิเฟอร์นิเจอร์ที่รายใหญ่แข่งเดือดกันขนาดนี้
ไม่กระทบนะ
ไม่มีค่ะ
พี่ว่าไม่ค่อยกระทบนะ อย่างโซฟาเนี่ยถามว่าอีเกียดีไหมดี ราคาถูกไหม โอเคเลยนะ แต่ ลูกค้าที่มาสั่งทำพวกโซฟาพวกเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบอยากได้แบบที่ถูกใจขนาดที่เหมาะสม แล้วถามว่าโซฟาที่ร้านเนี่ยคือมีชื่ออยู่แล้วมานานเนี่ยเพราะว่าเราใช้วัสดุดีหมด เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นทางเลือกของลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
โลกธุรกิจที่เชื่อมโยงกันอย่างไร้พรมแดนยุคนี้ ผมว่าไม่มีใครที่จะหลีกหนีการแข่งขันกับรายใหญ่ไปได้จริงไหมครับ หลายคนอาจจะมองว่าการแข่งขันนี้เป็นอุปสรรค แต่ถ้าหากพลิกมุมคิดเห็นตลาดที่เติบโตขึ้นจากกระแสผู้เล่นรายใหญ่ รวมไปถึงการวางกลยุทธ์ วางจุดเด่น จุดด้อย และตลาดของตัวเองไว้ให้ได้นะครับ ผมว่าการเข้ามาของยักษ์ใหญ่โลก อาจจะกลายเป็นโอกาสที่เราจะรีบรุกโหนกระแสได้ดีเลยล่ะครับ สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุน